เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านก็ด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MidnightSociety กันอีกเช่นเคย และตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Cabal Mobile กันอีกแล้วนะครับผม EP ที่แล้วนะครับผมสอนมือใหม่ลง map พานะครับผมเรียกได้ว่าทุกซอกทุกมุมกันเลยทีเดียวเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาสอนลงดันทางด้านของ Ruina Station หรือว่าดันวัวนั่นเองนะครับสำหรับมือใหม่เนี่ยผมบอกได้เลยว่าไม่ควรพลาดเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปบอกนะครับผมจุด drop กล่องนะครับผมหรือว่าเขาเรียกว่าจุดที่แบบตีฟรีนะแล้วก็ได้กล่องฟรีนะครับผมว่ามีจุดไหนกันบ้างนะครับก่อนอื่นเข้าสปอนเซอร์ก่อนเลยก็แล้วกันก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะครับผม เอาละครับผมและสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะผม add ไปเลยที่ LINE @powerpay มีแอดนำหน้านะฮะหรือว่าสะดวกทาง Facebook สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผมโดยทางด้านของ Powerpay นะฮะรับเติมเกม Genshin Impact ROX LOL PUBG Free Fire นะครับผม Free Fire ยิ่งถูกนะครับผมแพ็กใหญ่สุดเหลือเพียง 2,200 บาทเท่านั้นนะครับผม เกมบันทึกลับสามก๊กถังซานนะครับผมมาเที่ยวซอเจดไดนาตี้นะฮะเกม Seven Knights 2ก็รับเติมเช่นกัน 3,200 เหลือเพียง 2,430 บาทเท่านั้นรวมถึง Seven Sin หรือว่าเกม 7 บาทนะครับผม 2,900 เหลือเพียง 2,160 บาทเท่านั้นนะครับผมรวมถึงเกมอื่นๆอีกมากมายมากกว่า 30 เกมให้ท่านผู้ชมได้เลือกเติมกันเลยทีเดียวนะฮะเปิดให้บริการแต่ 10 โมงเช้าจนถึงตี 3เอาใจสายนอนดึกใครอยากจะเติมเกมราคาถูกๆแบบนี้นะฮะสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม คิดจะเติมเกมราคาถูกให้นึกถึง Powerpay เอาละครับผมแพ็กเกจนะครับผมนะอาจจะมีความผันผวนเนาะเพื่อนๆยังไงก็ไปติดตามที่หน้าเพจ Powerpay ไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับผมหรือว่า จะทักไปสอบถามก็ได้ว่าแพ็กเกจนี้ราคาเท่าไหร่นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยนะครับผมนะเพราะว่าเปิดให้บริการตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึงตี 3เลยทักไปถามได้ตลอดเลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาทำการซื้อดันกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ในหัวข้อของมือใหม่นะครับผมเหมือนที่ผมเคยบอกไปนะว่าเอ้ย คนเก่าๆอาจจะบอกว่าทำไมถึงมาทำคลิปแบบคนทำไปนานแล้วนู่นนั่นนี่นะครับผมก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าช่วงนี้เนี่ยคาบาวนะครับผมได้ทำการโปรโมทแล้วก็โฆษณาเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับผมก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะที่ได้รับทางด้านของสปอนเซอร์มาเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงต้องกราบขอประทานอภัยนะสำหรับผู้เล่นเก่าๆที่รู้อยู่แล้วว่า quest ทำยังไงเนาะอันนี้ผมจะมาสอนผู้เล่นที่แบบว่ามือใหม่เลยที่แบบไม่เคยเล่นเลยก็แล้วกันนะครับผมนะ ขั้นตอนแรกนะครับผมหลังจากที่เลเวลเพื่อนๆเนี่ยถึงเลเวลนะครับผม70เนี่ยมันจะบอกเลยว่า70ให้เพื่อนๆเข้ามาตรงนะครับผมตัว Lady ตัวนี้เลยที่เมืองบัดดี้ไอนั่นเองนะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมกดที่ตัว Lady นะฮะแล้วก็ทำการซื้อนะครับผมทางด้านของ dungeon นะฮะเข้ามาในหมวดหมู่เดิมครับผม dungeon นะครับผมแล้วก็ mission dungeon นะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมกดคำว่า all นะฮะเลื่อนลงมานะครับผม หาให้เจอคำว่านี่ครับผม Mastercard Ruina Station นะครับผมกดตกลงไปได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็จะเจอการ์ดดันแล้วนะครับผมแต่ว่านะฮะเพื่อนๆไม่ต้องตกใจว่าทำไมดันมันแพงนะครับผมให้เพื่อนๆทำการเปลี่ยนลำดับนะครับผมจากสูงสุดเนี่ยให้เป็นลำดับต่ำสุดก่อนนะครับนี่เห็นไหมใบดันจะอยู่เพียง 200,000 เท่านั้นนะครับผมแล้วก็ทำการคลิกที่ใบดันแล้วก็กดซื้อมาได้เลยของผมเนี่ยผมได้ทำการซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมให้เพื่อนๆทำการวาร์ปนะครับผมไปที่ map Fort Luna นะครับผมตรงนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมวาร์ปมาปุ๊บนะฮะมันจะอยู่ map นี้แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับผม เขาเรียกว่ามาไม่ถูกเนาะยังไงเนี่ยผมว่ามาถูกอยู่แล้วเพราะว่าทางด้านของ quest เนาะมันจะสอนอยู่ว่า ตอนแรกๆเนี่ยไปบัดดี้ไอพอไปบัดดี้ไอไปดิสกิมไปกีนไปพอร์ตลักพอหลังจากมาเมืองพอร์ตลักเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมี quest เพื่อนๆกด quest ไอ้ตรงซ้ายมือตรงนี้นะครับผมคือมันจะเดินไปอัตโนมัตินึกออกไหมพอมัน warp หรือว่าเดินไปอัตโนมัติเนี่ยยังไงนะครับผมเป็น mobile เนาะ mobile มันเดิน auto อยู่แล้วมัน warp ฟรีอยู่แล้วไม่มีเมี่ยมมันก็สามารถ warp ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยแนะนำว่าให้ warp มาเลยนะฮะตรง Fort Luna ตรงนี้นะครับใน PC นี่ยากนะผมบอกเลยใน PC นี่ต้องเดินเองหมดเลยนะทุกระเบียบนิ้วนะครับผมบอกเลยหลังจากนั้นให้เพื่อนๆเดินมานะฮะเดินมาหาจุดตรงนี้ที่เป็นหัวกะโหลกตรงนี้เลยนะฮะมุมขวามือจอเห็นไหมขวาสุดบนจอเลยนะฮะ นี่แล้วก็ทำการ ขี่แมงกะไซนะครับผมเดินไปเรื่อยๆได้เลย ปาบ ปาบเลี้ยวมาหนึ่งที เมื่อกี้ที่เปิดเพลงเศร้าไม่ใช่เลยนะฮะ ขำมุกตัวเองแมงกะไซเรียกมาได้ยังไงเรามาถึงตรงนี้นะครับผมนะ มันจะเขียนเป็นหัวกะโหลกตรงนี้เลยนะครับผมมันจะบอกว่าเนี่ยเห็นไหม Ruina Station นะครับผม ปรับ แล้วก็ทำการ warp เข้าดันไปเลยนะฮะ ปกติเนี่ยดันมันจะราคา 200,000 ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยไม่มีทางด้านของเงินนะฮะ เงิน M เนี่ยมันจะอยู่ที่1 gem เนาะ1 gem นี่ไม่คุ้มนะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไป ซื้อ M เนี่ย1 บาทตอนนี้นี่คือได้ประมาณ 2M กว่าๆเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ซื้อ M มานะครับผมหรือไม่ก็ 200,000 เนี่ยเพื่อนๆยังไงมีอยู่แล้วไปซื้อดันมาจะคุ้มกว่านะฮะ แล้วก็กดใช้ไอเทมสำหรับเข้านะครับผมป้าบนี่เห็นไหมมันจะมีเวลาให้เพื่อนๆในการลง30นาทีนะครับผมหลังจากนั้นให้เพื่อนๆทำการท้าทายได้เลย เดี๋ยวเราจะไปดูกล่องแรกกันนะครับผมนะ นี่มันจะอยู่ตรงนี้ครับผมอันนี้ก็คือกล่องแรกนะครับผมทำการโจมตีไปได้เลยนะฮะป้าบ นี่ก็ลุ้นเอานะครับผมว่าจะได้อะไรเนาะเดี๋ยวผมทำการเปิดเสียงก่อนแล้วก็แล้วกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมเราจะมาเจอบอสนะครับผมนะเพื่อนๆบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยทำไมอธิบายนานจังเพราะว่าต้องเข้าใจเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามาเล่นใหม่เนี่ยเราก็สับสนเหมือนกันนะเหมือนผู้เล่นแบบ ผู้เล่นเก่าๆที่แบบตอนแรกๆอ่ะเรามาเล่นใช่ไหมเรามาเล่นเราก็ไม่รู้ว่าเอ้ย quest เป็นยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยผมก็เลยต้องอธิบายให้ละเอียดหน่อยนะครับผม หลังจากเราตีบอสตายไปปุ๊บนะครับผม item drop แล้วเนาะเราก็จะมากล่องที่2นะฮะกล่องที่2เนี่ยพอเพื่อนๆ warp มาเสร็จปุ๊บนะครับผมหลังจากตีบอสตายเนาะ เลี้ยวขวานะครับผมนะเลี้ยวขวามาปุ๊บจะเจอกล่องที่2นะฮะตรงนี้มันจะแอบอยู่ตรงนี้นะฮะตรงรางรถไฟแล้วก็ทำการโจมตีไปได้เลยนี่มันก็จะ drop item นะครับผมหลังจากนั้นนะฮะเดินตรงมาเลยครับผมจะเจอบอสตัวที่2นะครับ ป๊าบ เราจะเจอบอสตัวที่2นะครับผมก็คือตัวนี้นะฮะนี่ตรงนี้ก็จะเป็นตัว quest อีกเช่นกันนะฮะใครที่มาทำ quest ก็คือบอสตัวนี้เลยนะครับผม ป๊าบ ทำการโจมตีเสร็จปุ๊บเนี่ยประตูมันเปิดเพื่อนๆยังไม่ต้องเดินไปทางที่ประตูเปิดนะให้เพื่อนๆเดินมาฝั่งขวาก่อนนะครับผมที่มันเป็นทางตันนะฮะเพื่อนๆจะเจอกล่องที่3นะครับผมนี่เราก็ทำการโจมตีไปได้เลย ป๊าบนะครับผม หลังจากนั้นก็ย้อนกลับมาทางที่ประตูเปิดนะครับ เราก็เดินเข้าไปเลยครับผม ต่อมาเราจะเจอกล่องที่4เห็นไหมกล่องที่4มันจะแอบอยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆเราก็ทำการโจมตีได้เลย กล่องที่4แตกเสร็จปุ๊บนะครับผมเราจะเจอบอสตัวต่อมานะครับเป็นบอสตัวที่3นะครับ นี่ทำการโจมตีไปได้เลย ป๊าบตรงนี้ก็จะเป็นบอส quest อีกเช่นกันนะครับเพื่อนๆหลังจากนั้นนะครับผม warp มากล่องต่อมาเลยครับ กล่องที่5นะครับผมนี่ ป๊าบนี่ครับผมกล่องที่5จะอยู่จุดนี้นะวิ่งลงมาเรื่อยๆนะฮะตรงนี้มันจะบังนะทางด้านของ ทางเลี้ยวมันจะบังนะฮะถ้าเกิดเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยอาจจะไม่สังเกตเห็นนะเพราะฉะนั้นให้มองฝั่งซ้ายมือไว้นะครับผม เดินต่อมาครับผมเดินไปเรื่อยๆนะฮะตามทางเลี้ยวได้เลย ป๊าบ นี่ครับผม ป๊าบ หลังจากนั้นนะครับผมจะเจอวัวถ้าเกิดว่าจุดนี้ผมแนะนำเลยว่าถ้าใครเลเวล70เนาะแล้วก็มีของในระดับหนึ่งนะฮะผมแนะนำว่าให้เก็บเลเวลตรงนี้จนถึงเลเวล90ถึง100ได้เลยนะฮะ boost ไปเรื่อยๆเก็บเวลไปเรื่อยๆกดคูณพันเนี่ยเลเวลกระฉูดนะครับผมเดี๋ยวผมจะสอนสำหรับคนที่แบบว่าจะมาเก็บเลเวลก็แล้วกันนะครับผมให้ท่านผู้ชมทำการตีเสานะฮะหลังจากที่เราตีเสาเสร็จปุ๊บเนี่ย monster จะเกิดเยอะมากนะครับผมนี่เห็นไหมทางด้านของวัวจะเกิดเยอะมากๆนะฮะแล้วก็ เป็นจุดเก็บเลเวลที่ดีที่สุดเลยแล้วก็เลเวลขึ้นเร็วที่สุดเลยนะฮะใครที่เลเวลแบบว่า70อะไรเงี้ยอยากจะให้มันขึ้นเลเวล100เร็วๆผมแนะนำเลยจุดนี้นะครับผมนะในระยะเวลาอันสั้นนะครับขอย้ำว่าในระยะเวลาอันสั้น เลเวลเนี่ยไปเร็วมากๆเลยนะครับผมนะ นี่คือถ้าเกิดว่าใครที่นะครับใครที่แบบอยากเก็บเลเวลเนี่ยคือเพื่อนๆไม่ต้องสนใจบอสนะรีบตีให้มันตายเร็วที่สุดแล้วก็ ให้เคลียร์เนี่ยมอนอยู่ตรงนี้จนกว่าจะครบกำหนดเวลาได้เลยนะครับ นี่เห็นไหมบอสตายเสร็จปุ๊บกล่องมันจะเปิดสำหรับคนที่จะเก็บเลเวลต่อเนี่ยก็คือยืนจุดนี้จนกว่าเลเวลจะหมดเลยเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปตีบอสเลยนะฮะแต่สำหรับคนที่จะไปตีบอสเนี่ยก็คือต้องวิ่งตรงมาเรื่อยๆนะครับ นี่เราวิ่งตรงมาเรื่อยๆเลยจะเจอทางด้านของนี่ครับผม เป็นแท่งเสาแบบนี้อย่าเพิ่งตีแท่งเสานะฮะให้มาตีกล่องสุดท้ายก่อนนี่กล่องสุดท้ายจะแอบอยู่ตรงนี้ครับเพื่อนๆเห็นไหมมันจะแอบอยู่ตรงมุมตรงนี้นะฮะถ้าเกิดว่าเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยอาจจะไม่ทันสังเกตนะครับ นี่นะครับผมหลังจากกล่องแตกเสร็จแล้วนะครับผมให้มาตีที่นี่ครับผมเสาตรงนี้ได้เลย พอตีเสาเสร็จปุ๊บเนี่ยบอสแมงมุมมันจะเกิดนะครับผมให้ทำการโจมตีแมงมุมไปได้เลยนะครับ หลังจากแมงมุมตายเนี่ยให้เพื่อนๆไปทำการโจมตีทางด้านของเสานะครับผมนะถ้าเกิดว่าใครตีตายช้าเสามันจะเกิดแล้วก็มันจะเป็นตัวนกเนาะ มันจะเป็นทางด้านของนก robot นะฮะมันจะเกิดขึ้นมานะครับนี่ตัวที่2ตายไปแล้วนะฮะแมงมุมมันจะมีทั้งหมด3ร่างนะเพื่อนๆนี่นะครับผมถ้าเกิดว่าใครโดนตีแรงเนี่ยเอ้ยจะตายว่ะอะไรเงี้ยคือเพื่อนๆจะตายเพราะว่าไอ้ตัวนกนี่แหละคือตีแรงจริงนะฮะถ้าเลเวล70นี่ตีแรงจริงเพื่อนๆต้องทำการโจมตีไอ้เสาตรงนี้เห็นไหมพอเราตีเสาไปปุ๊บเนี่ยเสามันจะหาย พอเสา ตรงแสงเนาะแสงเลเซอร์สีแดงๆตรงเสาหายปุ๊บเนี่ย นกมันก็จะตายนั่นเองนะครับผม นี่หลังจากที่เราตีเสาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็มาตีแมงมุมได้เลยหรือว่าใครที่ยืนไหวอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องตีเสานะยืนรอแมงมุมยืนเต้นรอได้เลยนะครับผม หลังจากแมงมุมตัวสุดท้ายตายนะฮะมันก็จะ drop item ทางด้านของนี่ครับผมกล่องสุดท้ายนะฮะแล้วก็จะทำการโจมตีไปได้เลยเพียงเท่านี้นะครับผมก็เป็นอันเสร็จสิ้นจบดันแล้วนะฮะอันนี้ก็คือลงแบบง่ายๆเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าใครลงแบบเขาเรียกว่ายังลงไม่เป็นเนาะยังไงก็ย้อนไปดูคลิปวิดีโอนะครับผมสอนทุกซอกทุกมุมแล้วเนาะสำหรับไอเทมนะครับผมทางด้านของกล่องนะฮะที่สามารถเปิดได้ฟรีๆเลยนะครับแล้วก็ทางด้านของการตีบอสเนาะการผ่านด่านนั่นเองนะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะฝากไว้ด้วยละกันสำหรับสปอนเซอร์ของเรานะครับผมใครที่อยากเติมเกมราคาถูกเนาะก็อย่าลืมไปสนับสนุนสปอนเซอร์ของเราด้วยละกันสำหรับ Powerpay นั่นเองเปิดให้บริการแต่ 10 โมงเช้าไปถึงตี 3เอาใจสายนอนดึกนะฮะรับเติมมากกว่า30 เกมเลยทีเดียวนะฮะใครที่อยากเติมเกมราคาถูกแบบนี้นะครับผมสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับผม